สวัสดีครับเอ่อตอนนี้ทุกคนอยู่กับผมนะฮะ Mister Fate นะครับ กับเกม Foundation นะฮะ ก็อันนี้เป็น part ที่สองนะครับ คราวที่แล้วเราเล่นไว้ถึงเราสร้างไอ้บ้านของไอลอร์ดนี่นะ เราก็จะมาดูต่อว่าเขาจะให้ทำอะไรเขาเหลือทำ quest คืออัปเกรดประชาชนนะครับ ให้กลายเป็นพลเมืองเนาะ ก็ตอนนี้ พื้นที่อยู่อาศัยก็มีพอและ อ่า happiness ของเมือง เจ็ดสิบสอง นะครับ ก็ตอนนี้ชาวบ้านมันก็สร้างบ้านกันต่อไป ทีนี้เนี่ย อ่า สิ่งที่น่าจะต้องทำเพิ่มที่แน่ๆ อ่ะ มาละ quest มาแล้วเราก็อัปเกรดประชาชนไปนะครับ ใช้ทองทั้งหมด ยี่สิบ โอเค แล้วก็เสร็จ ตอนนี้เราไม่มีเงินไว้อัปเกรดใครละ กดปิดไป แต่ว่า โปรโมท new อ่า quest quest promote ก็คือ ไอ้ quest เมื่อกี้ให้อัปเกรดประชาชน อันนี้ก็ long live the king แล้วก็สวามิภักดิ์กับ king ไป ต่อไป เขาก็บอก unlock เป็น labor ก็คือ unlock ตรงนี้ใช่ไหม ก็คือต้องต่อไปคือให้ unlock ไอ้หมวด estate เนี่ยครับ แต่ว่าไอ้เบื้องต้นเนี่ยจะทำ warehouse ได้ต้องมีประชากรประชากรสิบคนเนาะ ตอนนี้มีเก้าคงต้องรออีกคนหนึ่งอะ มันยังขาดเหลืออะไรอีก มาดูกัน ชาวบ้านมันสร้างบ้านกันเสร็จแล้ว ตอนนี้ทองไม่เหลือแล้วนะ มีหินมีไม้ ประชาชนเรา ทำงานครบทุกคน เราพอจะสร้างอะไรได้อีกไหม ไอ้เครื่องตัดหิน อ่า โอเค มี อ๋อ มีมาหนึ่งคน แต่เขาปฏิเสธที่จะอยู่ด้วยเนาะ แสดงว่าแฮปปี้ของเรามันไม่พอนะ อาหารก็พอนี่นา เราไปพลาดตรงไหนวะ เราขาดน้ำหรือเปล่า สร้างบ่อน้ำเพิ่มข้างบนดีไหม ไอ้สโตนนี่อาจจะยังไม่ต้องสร้างนะ ดูดูแล้วแบบว่า มันน่าจะยังไม่ได้ใช้อ่ะ แล้วก็โบสถ์ยังไม่ได้สร้าง ยังไม่ได้อยากรีบสร้างโบสถ์ ผมสร้างบ่อน้ำเพิ่มแล้วกัน ทองไม่พอนะ ไม่มีตังค์สร้าง กดไม่ได้ เราจะ จบ ง่ายๆตรงนี้เลยหรือเปล่าเนี่ย ไม่สามารถไปต่อได้เพราะว่าเราเล่นบริหารทรัพยากรไม่ดี โอเค ข้างบนยังมีไม้อยู่ ยังไม่ต้องรีบขยาย Spend Village Unlock New Tier อ่ามีประชากรเพิ่มมาคนที่เป็นคนที่สิบแล้วเนาะ Unlock New Tier ละ ต่อไปเราก็ทำ quest ตรงนี้ได้ละ เราอัปเกรด Warehouse เนาะ ทองตอนนี้มีสิบห้า แล้วก็ New Quest Unlock Loot ก็คือได้เครื่องมือมาเพิ่มนะ Warehouse New Quest Unlock อ่ะ Quest Complete ตอนนี้ให้สร้าง Warehouse Warehouse ก็คือไอ้ที่เก็บของนั่นแหละ เราจะสร้าง Warehouse ไว้ตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกันข้างๆหิน ใช้ทองห้าสิบเลยเนาะ ไม่ถึงอ่ะ มีไม่ถึง รอ ตอนนี้ทำได้แค่รอ เออ ดูไม่มีแนวโน้มจะได้สร้างเลยฮะ อ่า มีคนมาใหม่สองคน เขาตัดสินใจที่จะอยู่ด้วยอ่ะ เดี๋ยวเราจะมีคนเป็นสิบสองคนละ น่าจะทำอะไรได้มากกว่านี้ ไอ้ข้างบนนี่เดี๋ยวผมว่าจะต้องแก้ไขซะหน่อยแล้ว ผมไม่อยากให้พื้นที่บ้านมันมาอยู่ตรงนี้เลย ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้นะครับ ก็ต้องรอไปก่อน แผนคือตั้งใจว่าไอ้ฝั่งซ้ายตรงนี้เนี่ย จะให้เป็นพื้นที่บ้านแล้วก็จะถางป่าไปเรื่อยๆเพื่อเก็บไม้นะ อ๋อ มันจะมีเทรดตรงนี้ด้วยสินะ อ่า ใช่ คือของบางอย่างเราจะหาเองไม่ได้นะครับ เช่นไอ้พวก อ่า ทูเนี่ย จริงๆมันก็สร้างได้แหละ แต่ว่าซื้อเอาง่ายกว่า แต่ว่าปลดล็อกตรงเนี้ย มันต้อง มันต้องทำ quest เนาะ เมื่อกี้เราเพย์แผ่นไม้ยี่สิบนะครับ เราก็จะปลดล็อกได้ อันที่เราต้องการคือไอเนี่ย ไอบาย เขาจะขาย เขาจะขายทูให้เรานะ สิ่งที่เขาจะซื้อจากเราก็คือไอที่คืออยู่ข้างบนเนี่ย อันแรกนี่ก็เขาจะขายเบอร์รี่ ขายอิฐ ขายไม้อะไรพวกนี้ให้เรานะ เขาจะซื้อพวกปลา พวกเบียร์ พวกเครื่องมือกระจกด้วย เพียงแต่ว่าเราไม่เอานะ เราต้องการอันนี้ เดี๋ยวเราต้องสร้างไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะได้ไอ เฮ้ย โทษทีผิด ผมอธิบายผิด เอ่อ เขาจะ <laughs> selling คือเขาขาย เขาจะขายพวกเบียร์กระจกเครื่องมือนะครับให้เรา แล้วก็เขาจะรับซื้อไอ้เบอร์รี่อะไรพวกนี้เนาะ ก็เดี๋ยวเราไปตรงนี้แล้วกัน เราจะขายเบอร์รี่ให้เขา เราจะซื้ออันนี้ ก็คือเราจะซื้อถ้าเกิดว่ามันมีต่ำกว่าสิบ ต่ำกว่าห้าแล้วกัน ต่ำกว่าสิบอ่ะ ต่ำกว่าสิบไป แล้วก็เราจะขายเบอร์รี่นะ ถ้าเบอร์รี่มันมีเกิน เบอร์รี่มีเกินเท่าไหร่ดี ยี่สิบ ยี่สิบห้าแล้วกัน ตอนเมื่อกี้ไม่มีห้าสิบ ก็ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะครับ ไอ้ตรงตัว ไอ้ตรงตัวนี้คือขายเมื่อมันมีเกินเท่าไหร่ ก็คืออันนี้ผมตั้งว่าขายเมื่อมีเกินยี่สิบห้า ตอนนี้มันเกินยี่สิบห้า หมายความว่าไอ้ที่เกินยี่สิบห้าคือขายได้ ส่วนอันนี้ก็คือซื้อเมื่อมันมีน้อยกว่าเท่าไหร่ ก็คือมันมีน้อย ผมตั้งไว้ว่าซื้อเมื่อเครื่องมือเราน้อยกว่าสิบ อันนี้ก็ อันนี้ก็มีสิบพอดี มันก็คงยังไม่ซื้ออะไรมา แต่จริงๆผมว่าตั้งไว้ยี่สิบเลยแล้วกัน เพราะว่าไอ้ตัวเครื่องมือเนี่ยค่อนข้างสำคัญในการซื้อนะ มาตั้งทิ้งไว้ประมาณนี้ เขาบอกว่าให้สร้าง warehouse แล้วก็ให้ assign ไอ้ตัว ไอ้ตัวคอ ไอ้ตัว tool เนี่ยเข้า warehouse นะครับ มันจะทำไปตรงนั้นได้ มันต้องมี warehouse ก่อนอะ ไอ้ trade ตัว trade นั่นนะ ถ้าผมจำ ถ้าผมอธิบาย อ่านคำอธิบายมันไม่ผิดนะ สร้างไว้ตรงนี้แล้วกัน จึก ตอนนี้มี สิบสอง คน มีคนว่างอยู่ สาม คน สิ่งที่ต้องทำเพิ่มก็คือผมหาคนตัดไม้เพิ่มเลยแล้วกัน แล้วก็ไอ้ตรงนี้ก็ใช้เยอะ แต่ว่าเดี๋ยวไว้ก่อนคนเดียวน่าจะพอ หินตอนนี้มี สี่สิบเก้า หมายความว่าคนเก็บหินคนเดียวตอนนี้พอเนาะ ไประบายตรงนี้เพิ่มแล้วกัน พวกนายต่อไปไปตัดไม้แถวนี้นะ ให้มันโชว์ดีกว่า ให้มันโชว์ดีกว่า จะได้ไม่งงว่าตอนนี้อะไรอยู่ตรงไหน ขอบเขตเท่าไหร่ กดโชว์กดตรงนี้นะครับ เนี่ย ไอ้ที่เป็นรูปเนี่ย ไอ้ที่เป็นรูปผู้กันเนี่ย รอ warehouse เสร็จก่อน เดี๋ยวพื้นที่ตรงนี้ได้เมื่อไหร่เราไปบุกเบิกแล้วเดี๋ยวผมว่าจะถล่มไอ้พวก ที่อยู่อาศัยตรงนี้ออก ผมยังไม่เล่นลงมาถึงทะเลดีกว่า อ่ะมีคนมาเพิ่มสองคน เขาบอกว่ามีประชากรเดินมาสองคนเขาตัดสินใจที่จะอยู่ด้วย สองคน ตอนนี้เรามีสิบสาม โอเค warehouse เสร็จแล้วนะครับ ก็ใส่หนึ่งคนลงไปเลย แล้วก็เอาเครื่องมือตามที่เขาบอกเนาะ โอเค แล้วก็เสร็จ quest ตรงนี้ไป First trade route นะครับ อ่า หมายความว่า set your first trade route ก็คือไอ้ที่เราเซตไว้เมื่อกี้เรื่องการแลกเปลี่ยนเนาะ ว่าเราจะขายอะไรเราซื้ออะไรบ้างนะครับ Build warehouse เสร็จแล้ว เอาอีกคนดีไหมเนี่ย เหลือสองคน จริงๆตัดไม้นี่เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะใช้เยอะนะไม้เนี่ย ขัดใจ ขัดใจอะตัดตรงนี้ดิ เหลืออยู่หน่อยเนี่ย โอ้ อันนี้มันมีมาให้เราอัปเดต เอ้ย อัปเกรด ไม่ใช่อัปเดต อัปเดตประชาชนเพิ่มนะ แต่ผมว่า ผมยังไม่เอาดีกว่า ทองเราน้อยอะ ตอนนี้ทองเรามี แปดสิบแปด มันจะทำให้เราลำบากซะเปล่าๆ แล้วเสียทองไปตอนนี้ ตอนนี้ประชากรมี สิบห้า คน ยังไม่อัปเกรด อืม อยาก ยิ่งประชากรเยอะเงินยิ่งไวเกี่ยวไหม ผมไม่แน่ใจเนาะ เรื่องอัตราบวกของ อินคัม ตรงนี้เนี่ย มัน มันคิดยังไงนะ ต่อไปควรจะสร้างอะไรดี จริงๆผมอยากขยายพื้นที่เพิ่มมากๆเลยตอนนี้ แต่มันต้องมี ห้าร้อย นะ เบอร์รี่เราเริ่มลดแล้วนะ ผม อ๋อ เรามีคนเก็บเบอร์รี่คนเดียว ผมอัดเต็มเลยแล้วกัน เพราะเราได้ประชากรมาเพิ่มเนี่ย เราเหลืออีกสองคน เดี๋ยวไว้ใช้งานอย่างอื่น ยังไงอาหารก็สำคัญ ตัวไม้ใกล้หมด อืม มาสร้างไม้เพิ่มดีไหม ตอนนี้ no quest นะ no quest แบบให้เราทำอะไรก็ได้แล้วใช่ไหม ใช้ทองยี่สิบห้า ที่ตัดหิน ยังไม่สร้างแล้วกัน เพราะว่ายังรู้สึกว่ามันยังไม่ได้ใช้อ่ะ อ่ะ มีมาสองคน แล้วเขาก็ตัดสินใจที่จะอยู่กับเราสองคน เราก็จะมีประชากรเพิ่มเป็นสิบเจ็ด ผมสร้างบ่อน้ำก่อนนะ ไว้ตรงหมู่บ้านตรงเนี้ย กลางเมืองเลยแล้วกันอ่ะ บ่อน้ำนี่จะได้น่าจะได้ใช้เยอะ เอาละเงินติดลบ พอเราซื้อของเยอะใช่ไหม เดี๋ยวเราต้องหาอย่างอื่นมาขายด้วยเราดูก่อนว่า เขาจะซื้ออะไรเราอีกเลยเขาจะซื้อบล็อกเราเขาจะซื้อแผ่นไม้เรา แผ่นไม้เรามีเนาะ งั้นเราต้องเปิดการเทรดเพิ่มขึ้นเพื่อขายของ เบอร์รี่ได้แค่สี่งั้นต้องสร้างอิฐบล็อกมาเพื่อขายแล้วผมว่า ผมว่าต้องสร้างแล้วแหละเพื่อเพื่อตังค์นะ เดี๋ยวตอนนี้เราขายแผ่นไม้ไปก่อนแผ่นไม้เรามีห้าสิบ ห้าสิบผมว่าเราขายได้พอสมควรเลยแหละ แผ่นไม้อยู่ไหนแผ่นไม้ เซลล์ เราจะเก็บไว้ที่ตัวเราสัก สามสิบแล้วกันตอนนี้ยังใช้ไม่เยอะเราเดี๋ยวค่อยปรับเพิ่ม แล้วก็ได้ตังมาละ แล้วก็สร้างไอ้นี่เลย ที่ตัดหิน จึก จะได้เราจะได้มีของไว้ขายเพิ่ม อ่าเรามีสิบเจ็ดคนตามที่หวังละ แต่ว่าเงินก็ยังติดลบอยู่ดีอะ ตรงนี้เขาตัดไม้เฮี้ยนแล้วนะ คือถ้าเงินไม่ถึงห้าร้อยแล้วขยายอาณาเขตไม่ได้ไม้หมดนี่งานงอกนะ เราคาดหวังกันนายอยู่นะ ตอนนี้เบอร์รี่มีนิดเดียว เหมือนของจะขายได้ใช่ไหมเนี่ย อ่ามีคนเพิ่มอีกสองคน มาสองคนแล้วตัดสินใจจะอยู่ด้วยสอง ตอนนี้คนเริ่มเยอะแล้วนะ น่าจะทำอะไรได้มากขึ้นโดยเฉพาะอันนี้ผมยัดไปสามเลยแล้วกันเพื่อที่จะเรามีไม้ไปขายเยอะๆอ่าอันนี้เสร็จแล้ว ใส่คนเข้าไปสร้างหินนะครับ หินตอนนี้เรามีสี่สิบผมยัดเพิ่มเลย โอ้ ใช้คุ้มใช้คุ้ม คนเต็มแล้วสิบเจ็ดคนของเรา แล้วเดี๋ยวเราขายหินบล็อก ขายหินบล็อกด้วย ขายไปเลย เก็บไว้สิบพอตอนนี้ยังไม่ค่อยได้ใช้ยังไม่ได้สร้างอะไรอลังการ ผมหวังให้มันเป็นห้าร้อยไวๆนะตรงโกแล้วเนี่ยผมจะซื้อที่ผืนนี้เนี่ยจะได้ย้ายมาตัดไม้กันตรงนี้ แล้วเดี๋ยวผมจะย้ายอ่า ปล่อยหมู่บ้านไว้ตรงนี้ก่อนก็ได้ตรงนี้อาจจะขยายไปทำเมือง แล้วข้างบนค่อยเป็นหมู่บ้านก็ได้ หรือไม่ก็ไล่ซื้อที่ตรงนี้ให้หมดจะได้ทำหมู่บ้านไปเลย ตอนที่น้อยๆมันก็จะมั่วๆหน่อยนะ คือถ้าเล่นแบบไม่คิดอะไรมากมันก็ขยายไปเรื่อยๆอ่ะ หมู่บ้านก็จะอิเลเคขานิดนึง มาร้อยนึงแล้วอีกสี่ร้อยอ่ะ ตอนนี้ก็ no quest เหมือนเดิมเนาะ ไม่มี quest อะไรให้ทำ อืม no quest แล้วก็มีคนเพิ่มสองคน สร้างดีไหม สร้างดีไหม ก็ยังไม่มีอะไรต้องสร้างนะ จะสร้างโบสถ์ตอนนี้เหรอ เปลืองอะ ทรัพยากรยิ่งน้อยๆอยู่ มีมาสองคนแต่ตัดสินใจอยู่กับเราแค่คนเดียวก็จะได้คนเป็นยี่สิบเนาะ เนี่ยผมว่านะ ผมบริหารไม่ค่อยดีเนี่ย มันก็จะเริ่มมีปัญหาเรื่องตันๆละ เกมมันก็จะ slow slow หน่อย ผมว่ามันก็เล่นเพลินๆดีนะครับ หลักๆก็ที่ผมเจอปัญหาก็จะเป็นเรื่องงงๆในการหาเสียงไอหาทรัพยากร แล้วก็เรื่องการคุมมุมกล้องเนี่ย ก็แค่อยากจะบอกว่า <laughs> มุมกล้อง ดับเบิลยู เอ เอส ดี ก็ใช้เคลื่อนที่อย่างเงี้ย แล้วก็ คิว อี ก็ใช้หมุน แล้วก็ R กับ F ก็ขึ้นลงขึ้นลง นี่คือปัญหาหลักที่ผมเจอครั้งแรกเลย แล้วก็ปัญหาเรื่องระบบการใช้ไอตัวเทรดในการหาของเนี่ย เพราะตอนแรก tools มันหมด แล้วผมก็หาซื้อไม่ได้ แบบว่าหาวิธีเพิ่มจำนวนมันไม่ได้ มันก็เลยค่อนข้างจะลำบาก ในการเล่นต่อ อันบางอันผมก็ไม่แน่ใจนะเรื่องการทำยอดตรงเนี้ยว่าแบบ ต้องใช้อันนี้ต้องเป็นประชากร ยี่สิบ คน แล้วดาวตรงนี้ก็ใช้หก ไอ้ดาวเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันเพิ่มจากอะไร แต่เหมือนจะเป็นการทำ quest หรือการสร้างของเกี่ยวกับอะไรพวกเนี้ย หมายความว่าเราจะเลือกทั้งหมดเนี่ยไม่ได้ มันก็ต้องมีเลือกบางอันว่าเราจะซื้ออะไรบ้าง อ่ะ มาสองร้อยละ ทำอะไรไม่ได้เลยว่ะ ผมว่านี้จบไว้ตรงนี้ก่อนดีกว่านะ เดี๋ยวมา part หน้าน่าจะน่าจะเล่นแค่สร้างถึง น่าจะปลดล็อกของให้เกือบหมดอะผมตั้งใจไว้แบบนั้นนะ แค่นั้นน่าจะพอ ผมคงไม่ได้เล่นให้เมืองมันใหญ่มากอะ ก็อันนี้จบไปที่ตรงนี้ก่อนแล้วกันครับ ครั้งหน้าเดี๋ยวเรามาซื้อพื้นที่ฝั่งนี้กัน โอเค ใครแวะเข้ามาก็ขอบคุณนะฮะ ใครอยากแนะนำอะไรผมเพิ่มก็บอกได้นะครับ ถ้าผมไปเห็นก็เดี๋ยวจะเอามาพูดเพิ่มเหมือนกันสำหรับแบ่งปันคนที่เพิ่งเริ่มเล่นแล้วงงๆว่าจะทำอะไรบ้างเนาะ